พากันดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขาโย อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราก็จะได้ฟังธรรมตลอดเวลา มีปัญญามีสติปัญญารู้กายรู้ใจของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราก็จะได้ฟังธรรม รู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจในธรรม ธรรมตัวธรรมก็คือตัวใจธรรมชาติของใจที่ปราศจากกิเลสเขาก็ สะอาดเขาก็ปกติ ใจจะเกิดความโลภความโกรธเราก็รู้เท่าทันถ้าเรามีสติมีปัญญาอยู่ปัจจุบัน เราก็จะได้เป็นบุคคลที่ฟังธรรมกายของเราเป็นก้อนธรรมใจของเราเป็นองค์ธรรม สติที่เราสร้างขึ้นมาเป็น คนหมั่นพร่ำสอนใจอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่า อยู่ที่ไหนก็เป็นวัด ได้ฟังธรรมอยู่ตลอดเวลา พวกท่านจงพยายามดูรู้ใจของตัวเราเอง ทุกเรื่องในชีวิต ไม่ใช่ว่าจะมาวัดเราถึงได้ฟังธรรม ไปฟังพระท่านพูดเราถึงได้ฟังธรรม เราจงฟังตัวเรา พร่ำสอนตัวเรา ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง กายเนื้อของเรามีอะไรบ้าง ซึ่ง ขันธ์ห้าของเรามีวิญญาณเข้ามาครอบครองอะไรส่วนรูปอะไรส่วนนาม เราไม่เข้าใจแนวทางพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว ก็ให้เราเดินตามทำหน้าที่ตามให้ถูกต้อง เราก็จะเห็นว่าท่านสอนเรื่องอะไร สอนเรื่องความจริงของชีวิตสอนเรื่องสัจจะความจริงของชีวิต เราต้องรู้กายในขันธ์ห้าของเรารอบรู้ในกองสังขารของเราให้ได้ เราต้องละกิเลสที่ใจของเราให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็เข้าไม่ถึงธรรม ส่วนมากก็มีตั้งแต่ใจนั่นเราทั้งวิ่งทั้งเกิดทั้งหลง หลงอยู่ใน การสร้างคุณงามความดีหลงแสวงหาธรรม ถ้าไม่เจริญสติเข้าไปพร่ำสอนใจอบรมใจจนใจคลายออกจากขันธ์ห้าดับความเกิด เราก็จะเข้าไม่ถึงตัวธรรม มีตั้งแต่ตัวธรรมวิ่งหาธรรมมันจะไปเจอได้ยังไง หาความโลภความโกรธความอยากกิเลสหยาบกิเลสละเอียดมาปิดกั้นตัวเอาไว้เสียมิด เอาขันธ์ห้ามาปิดกั้นตัวเอาไว้เสียมิด จะเห็นได้ยังไงถ้าไม่เจริญสติให้ต่อเนื่อง เพียงแค่เจริญสติให้ต่อเนื่องถ้าทำความเข้าใจไม่ถูกต้องมันก็ยากอีกตบะบารมีพยายามสร้าง มันขัดเกลาอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องของเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนอื่น อย่าโยนความรับผิดชอบตัวเราให้คนอื่น กายของเรามีอะไรบ้างวิญญาณเป็นลักษณะอย่างไร ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นยังไงใจที่ไม่เกิดเป็นไงใจที่คลายจากความคิดเป็นยังไง กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นยังไงนิวรณ์ธรรมเป็นยังไงมีกันหมดทุกคน เว้นแต่ว่าเราจะเริญสติเข้าไปรู้เท่าทันเห็นต้นเหตุหรือไม่เท่านั้นเอง มีในความไม่มี พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอัตตาเรื่องอนัตตาสอนเรื่องไตรลักษณ์สอนเรื่องหลักของอริยสัจ ท้าให้พิสูจน์ ท้าให้พิสูจน์ได้ ถ้าเดินตามแนวทางของท่านรู้ ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย ท่านถึงบอกให้เชื่อ ช่วงใหม่ๆอย่าหาเหตุผลแบบกิเลสเข้ามาโต้แย้ง ให้เดินตามทำตามเสียก่อน หมดความสงสัยเห็นด้วยรู้ด้วยเข้าถึงด้วยตามทำความเข้าใจได้ด้วยนั่นแหละหมดความสงสัยหมดความลังเล ท่านบัญญัติเอาไว้หมด วิปัสสนาภูมิวิปัสสนาญาณ การเกิดการดับของจิตของขันธ์ห้า ท่านถึงบอกให้รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในอารมณ์แล้วก็รอบรู้ในโลกธรรม ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ส่วนมากจะไปรอบรู้เฉพาะโลกธรรม โลกธรรมแปดลาภยศสรรเสริญสุขทุกนินทาตรงนั้นมีกันเยอะเอามาปิดกั้นดวงใจของตัวเองเอาไว้ จนมืด จนแกะไม่ออก คนที่จะแกะออกง่ายคือคนที่มีศรัทธามีความเสียสละมีสัจจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนฝักใฝ่สนใจ มีความเพียร เอาออกคลายออก มองเห็นความจริงภายใน มันถึงจะคลายออกได้ง่ายได้เร็วเร็วไว ความเสียสละไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความขยันไม่มี มันก็ยิ่งห่างไกล ก็ต้องพยายามไม่เหลือวิสัย เราพยายามสร้างบุญให้มีให้เกิดขึ้นที่กายของเราให้เต็มเปี่ยม บุญทั้งสมมุติบุญทั้งวิมุตติพอสมมุติกับวิมุตติเขาก็อาศัยกันอยู่ คนเราเกิดมาจะไปยังไงมายังไง ทุกคนตายหมด จะตายช้าหรือตายเร็วเท่านั้นแหละความจริง ก่อนที่ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ไปหรอก ถ้าพูดเรื่องความตายแล้วไม่อยากฟัง ถ้าพูดความอยากได้อยากมีอยากร่ำอยากรวยและชอบอยู่ อยากร่ำอยากรวยก็ขยันหมั่นเพียรแสวงหา หาด้วยสติหาด้วยปัญญาหาด้วยเหตุด้วยผลการกระทำก็ต้องถึงพร้อม ไม่เบียดเบียนตนเบียดเบียนคนอื่น เราไม่อยากจะร่ำจะรวยก็ได้ เราไม่อยากจะมีก็มันก็จะมีถ้าเราขยันจากในน้อยไปหามากๆแสวงหาใจก็ต้องรู้ใจ ปฏิบัติธรรมก็ต้องรู้ธรรม ปฏิบัติตั้งแต่ธรรมไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรสติก็ไม่รู้จักคำว่าความระลึกรู้ตัวอยู่ปัจจุบันที่ต่อเนื่องกันเป็นลักษณะอย่างไรก็ยังไม่รู้ รู้ตั้งแต่การพูดการจา ต้องให้รู้ให้เห็นในกายในใจของเราสร้างขึ้นมาให้เต็มเปี่ยม ให้รู้เท่าทันความคิดรู้จักควบคุมความคิด ความคิดเกิดขึ้นตรงไหนเกิดขึ้นอย่างไรระดับไหนเกิดขึ้นจากตัววิญญาณเกิดจากอาการของขันธ์ห้าหรือว่าเกิดจากสติปัญญา ต้องแกงให้ออก คนที่เข้าใจในธรรมรู้ธรรม ฟังนิดเดียว ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาที่ไหนเลยหาที่กายลงที่ใจ เราก็จะได้ฟังธรรมตลอดเวลา จัดการ ทรัพย์ภายในให้บริบูรณ์นอกนั้นก็ข้างนอกก็จะเข้ามาหาเรา เราก็จะช่วยอนุเคราะห์แก้ไขกันไป ส่วนมากก็จะไปหาธรรมที่โน่นหาธรรมที่นี่มันไม่เจอโลกหาภายนอก แต่หาธรรมจาก สถานที่โน่นหาธรรมที่นี่ ถ้าเราเข้าใจในการดูใจในการละแล้วไปเถอะไปสร้างกำลังใจไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่นั้นได้กำไร แต่ยังไม่เข้าใจนะจะเดินรอบ โลกก็ไม่เข้าใจหรอก ถ้าเรารู้ใจ ถ้าเรารู้ใจแล้วไปที่ไหนเราก็รู้ใจ รู้ธรรมตัวใจนั่นคือตัวธรรมกายนี่คือก้อนธรรม เพียงแค่ระดับสมมุติพวกเราก็ยัง ไม่เข้าใจอยู่ แต่ปัญญาทางสมมุติทางโลกียะนั้นเข้าใจอยู่ในระดับของสมมุติอาจจะถูกต้องอยู่ แต่ในหลักธรรมแล้วก็ ถ้ายังไม่รู้ตัวใจจริงๆก็ยากอยู่เพราะใจมันยังเกิดยังวิ่ง ก็รู้อยู่ ในความรู้ในความหลงหลงในความรู้ ละเอียดละเอียดมาก สำหรับหลักใจแล้วละเอียดมาก ตอนเป็นนามธรรม มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ นอกจากจะดำเนินตามคำสอนของพระพุทธองค์ ความระลึกรู้ตัวรู้กาย รู้ใจ แล้วก็ละกิเลสออกให้มันหมด ตามความเป็นจริงกิเลสมันมาทีหลังมันไม่มี แต่มาสร้างเพื่อ ปกคลุมเสียมิดเลย เพียงแค่ความเกิดมันก็ปิดตัวใจของตัววิญญาณเอาไว้เลยเพียงแค่ความคิดอาการของความคิดเกิดการปรุงการแต่ง แต่มีขันธ์ห้าเข้ามาปิดไว้อีกชั้นหนึ่งกิเลสหยาบกิเลสละเอียดปิดชั้นเอาไว้เยอะ จนมาก็ได้ทำบุญให้ทานทำบุญให้ทาน แต่ก็ได้อยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ดี ทานให้มันออกให้มันหมดทานให้เป็น ส่วนมากทานไม่เป็น ทานแล้วก็ปรารถนาอยากให้มันได้เยอะกว่าการให้ทาน แต่มันก็ได้อยู่ในหลักของสมมุติได้ความสุขกายสุขใจ ได้สวรรค์ ได้พรหม ถ้ากายแตกดับ แต่ไม่ได้นิพพาน เพราะความเกิดยังมีอยู่ เราต้องเข้าถึงคำว่านิพพานลักษณะของนิพพานหมายความว่าความเย็นความว่าง ใจที่ว่างปราศจากกิเลสใจที่ไม่เกิดเรียกว่าใจนิพพาน ใจว่างใจบริสุทธิ์ใจนิ่งเขาเรียกว่าใจเที่ยง ใจไม่นิ่งใจไม่เที่ยงก็นิพพานก็ไม่เที่ยง ใจนิ่งใจเที่ยงนิพพานก็เที่ยง ก่อนที่จะให้ใจนิ่งใจว่างได้มันว่างจากอะไรล่ะว่างจากกิเลส มันมีกิเลสเราก็ละกิเลส เราละไม่ได้ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุเราก็พยายามใช้ปัญญาขัดเกลา ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บทำอยู่เรื่อยๆอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียร จริต ศรัทธาของเราชอบอย่างไรเราต้องรีบแก้ไข ไม่ว่าพระว่าโยมบัญชี ก็ต้องพยายามนะพยายามเอาวันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะ วันฟังธรรมเราต้องฟังธรรมอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา มันพร่ำสอนใจของเรา อย่าให้คนอื่นเขาสอน อันนี้ไม่ถูกอันนี้ผิดอันนี้เป็นกุศลอกุศล กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทำหน้าที่อย่างไร ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาสติปัญญาพากายไปใจรับรู้หรือว่าใจเป็นตัวสั่งหรือว่าขันธ์ห้าความคิดเป็นตัวสั่ง ถ้ายังแยกแยะไม่ได้ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอก ไม่รู้ว่าพูดอะไรบอกว่างั้น ถ้าแยกแยะได้เราสนุกอยู่คนเดียวก็สนุกว่ากิเลสตัวไหนจะมาหลอกเรา ตัวใจมันจะสั่ง ไปตามอำนาจของกิเลสหรือเปล่า เป็นกุศลหรือว่าอกุศล ในหลักธรรมท่านให้มันพร่ำสอนใจ แล้วก็คลายแยกแยะแล้วก็ดับความเกิดของใจให้ใจรับรู้ ผิดถูกชั่วดียังไงสติปัญญาไปแก้ไข ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เราก็จะเห็นสติปัญญาของเราเร็วไวขึ้นก็จะกลายเป็นมหาสติ กลายเป็นมหาปัญญาจนไม่ได้สร้างจนเป็นปัญญาอัตโนมัติ เอาไปใช้ ทำความเข้าใจในชีวิตไปดำเนินชีวิตใจก็จะสะอาดบริสุทธิ์อยู่ในกายของเรา เดินเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายเขาก็ว่างเขาก็บริสุทธิ์มองเห็นหนทางเดินว่าจะกลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิด นอกนั้นก็ได้กำไรชีวิตในการสร้างบุญสร้างประโยชน์ ขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ เราต้อง สร้างทรัพย์ภายในให้เต็มเปี่ยมซะก่อน ก่อนที่จะล้นออกไปหากำไรชีวิตให้กับเพื่อนเกิดแก่เก็บตายด้วยกัน ความนิ่งสัก5 นาที10 นาทีมันก็ยาก การเจริญสติที่ต่อเนื่อง มันก็ยากถ้าไม่มีความเพียรสิ่งพวกนี้บังคับกันไม่ได้หรอก พูดจนปากเปียกปากแฉะถ้าไม่เอาก็ไม่เอา ถ้าคนมีบุญพูดนิดเดียว เข้าไปแก้ไขตัวเองทันที ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน นั่นแหละเขาเรียกว่าพระใจสะอาดใจสว่างใจบริสุทธิ์ ใจก็เป็นพระ ถึงเป็นฆราวาสใจก็เป็นพระได้ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง แต่ยังก็เริ่มเสียนะ ให้ต่อเนื่องกันสักนิดสักหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำวางกายให้สบายวางใจให้สบาย สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ สัก 2-3 เที่ยว ความรู้สึกรับรู้เวลาลมวิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเราแล้วก็เวลาลมหายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่นั่นแหละเขาเรียกว่ามีความรู้ตัว ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่อง เวลาหายใจเข้าออกหายใจออกหายใจเข้าหายใจยาวหายใจสั้น ขอให้รู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม เพียงแค่สร้างความรู้ตัวตรงนี้ให้ต่อเนื่อง ให้ได้เสียก่อน ก็ไม่ค่อยจะสนใจกันทั้งที่ใจก็ปรารถนาอยากได้บุญแสวงหาธรรมแสวงหาที่โน่นที่นี่ มันปิดกั้นเอาไว้หมดเสียแล้ว เรามาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องกันถ้าความรู้ตัวพลั้งเผลอเริ่มต้นใหม่พลั้งเผลอเริ่มต้นใหม่ จนกว่าจะเป็น มหาสติ ความรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันลึกลงไปเราก็จะเห็นการเกิดอาการของใจเขาจะปรุงจะแต่ง เขาจะอึดอัดบางทีเขาก็ส่งไปภายนอกเราก็พยายามกระตุ้นความรู้ตัวใหม่หายใจเข้าออกใหม่ใจก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจเอง อยู่กับกายของเราเอง มันก็จะเห็นเป็นสองส่วน กำลังสติของเรามีมากเราก็อบรมใจของเราแล้วก็ข่มใจของเราด้วยสมถะ อันนี้เขาเรียกว่าสมถะถ้า ข่มใจให้อยู่ในความสงบจนกว่าความรู้ตัวของเราจะรู้เท่าทันการเกิดของใจการเกิดอาการของขันธ์ห้า เขาเคลื่อนเข้าไปรวมกันถ้ารู้เท่าทันเขาจะแยกออกจากกัน อันนี้ถึงจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง ในหลักธรรม แล้วก็สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงถึงจะเปิดทางให้ เพียงแค่เปิดทางแต่ก่อนนั้นศรัทธามีพร้อม ปัญญาทางโลกปิดกั้นเอาไว้ ถ้าแยกแยะตรงนี้ได้สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้เพียงแค่เริ่มต้น แต่ฐานบุญมีอยู่ ความรู้ตัวของเราก็ตามทำความเข้าใจใจก็จะว่าง ใจว่างรับรู้ความรู้ตัวเราก็จะตามดูเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าเรื่องอะไรบ้างเป็นกุศลหรือว่าอกุศลเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เราก็จะเข้าใจในเห็นความเกิดความดับก็เราเห็นไตรลักษณ์ รอบรู้ในกองสังขารทุกเรื่องเวลาจบลงแล้วความว่างเปล่าก็จะมาปรากฏที่ท่านเปรียบเอาไว้เหมือนกับพยับแดดหรือว่าเปรียบเอาไว้เหมือนกับลูกคลื่น เวลาเข้ากระทบฝั่งก็แตกหายไปลูกใหม่ก็เข้ามาตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรา ฝึกหัดปฏิบัติแยกแยะได้ทำความเข้าใจได้ถ้าเราไม่ตามทำความเข้าใจให้ตลอดทุกเรื่อง เขาก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิมเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันแม้แต่ตัวใจตัววิญญาณเขาก็เกิดมาตั้งนานเขาหลงคิดหลงเที่ยวหลงหลอกตัวเองมาตั้งนาน ความรู้ตัวสติปัญญาของเราต้องชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลการเกิดการดับให้ชัดเจนทุกเรื่อง จนยอมศิโรราบได้นั่นแหละ จนละกิเลสได้หมดจดนั่นแหละหมดความสงสัยได้นั่นแหละเขาถึงจะยอม แต่เวลานี้ความรู้ตัวสตินี่ไม่ได้สร้างกันเลยมันจะไปรู้ตรงนั้นได้ยังไง ถึงสร้างขึ้นมาก็นิดนิดหน่อยเอาไปใช้การใช้งานไม่ได้ มันจะไปประหัตประหารกิเลสได้ยังไง มันก็ได้แค่ทำบุญให้ทาน การทำความเข้าใจให้ตลอดสายไม่มี จะไปแสวงหาธรรมที่ไหนมันจะถึงจุดหมายปลายทางได้ เราก็ต้องพยายามแต่ก็ไม่เหลือวิสัยทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำ อย่าไปทิ้งบุญ ในการทำบุญในการให้ทานสร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้น ความเสียสละความอดทนความอ่อนน้อมถ่อมตนการฝักใฝ่การสนใจความขยันหมั่นเพียรเราพยายามทำให้ ติดตัวติดกายติดใจของเรา อย่าไปกังวลว่าจะเสียเปรียบกิเลสคนโน้นคนนี้เราชนะตัวเราแล้วเราชนะหมดพยายามทำนะเอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอา